อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ก็ 2-3 ปีไม่เคยได้ดักนะหลังบ้านตัวเองครับ หลังบ้านตัวเองก็ระยะทางประมาณ3 โล ออกเดินมาหน่อยนะครับ กลางทุ่งเนาะ พอดีว่าทุ่งนี้เขาจุดไฟหมดแล้วเหลือแต่ ส่งไปให้นู่นครับข้าวเรือ
มองไม่ค่อยเห็น
ปลาข้าวเรือนะครับ ที่เขาทำแล้วไม่ได้
ต้องดูตอนเช้า
3-4 ปีเขาไม่เคยได้ข้าวเลยนะครับ ภัยแล้งนะครับ
อันนี้ยังยามไม่หมดนะเพิ่งยามไปได้ครึ่งนึงประมาณนั้น
ดักไว้27 หลัง
27 หลังใช่
ดูครับตัวโห
ตัว
มันมายัดรูกันนะครับ มายัดรูกันอยู่
สวยๆเพราะว่าเขาเพิ่งเผาอะไรวะจุดไฟไปเมื่อคืนอะป่าข้าวที่เขาไถเขาดูดข้าวแล้วอะ
ใช่
จุดไฟเมื่อคืนแล้วมันก็ย้ายขึ้นมานี่
โอ้โหแล้วตัว ไม่คิดว่า
ครั้งแรกเครียดเลยไม่มีด่านอะ
เอา
ไม่มีที่ดัก
ไอ้สับมา37นะครับ เอากลับบ้านไป10 หลัง ไม่คิดว่าจะมีหนูครับ โอ้โห ดูครับ
หมดแล้วใช่ไหม ได้กี่ตัวนะโอ้ยังไม่หมดเลย อ๋อเตี้ยนับได้7อันนี้มีเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยครับ โอ้เที่ยวแรก
ยังยามไม่ถึงครึ่ง
2 4 6 8 9 ตัวครับผม
9 ตัว
27 หลัง9 ตัว มีทั้งหมด1อันนี้ผมจะนับให้ฟังครับมีกี่รู1 2 3 4 5จำได้เลยนะ6 7 8 8 รูครับ8 รูครับรูนึงผมอัด 4-5 หลังนะเพราะว่าป่าไฟไหม้หนูมันจะเข้ามายัดกัน คิดว่าอย่างนั้นนะก็เป็นจริงครับ
ตะกี้ ไอ้2รูได้มา3 ตัวตัวใหญ่ด้วยตัวไหนนะ
นี่ไม่ใช่นี่
หนูไม่พุก
นี่
3 ตัวไอ้
นี่
นี่พี่ค้าดักอยู่เลย
3ตัว
ได้มา 3 ตัว
นี่ 3 ตัว
2 โล
2 รูอะ ขุยเดียวกันแหละ
ดันคนละดัน
ใช่ นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับ หลังบ้านเลย
แต่ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะได้ไหม
ไม่รู้ <laughs> แต่ไม่แน่ใจครับว่าตอนเช้ามันจะเหลือไว้ให้ไหม เพราะว่า ได้เกือบทุกขุยแล้วเหลืออยู่2 ขุยที่ยังไม่ได้ ได้9 ตัวครับถือว่าสุดยอดมาก หลังบ้าน นี่ครับยังวิ่งอยู่เลยนะหนู
แต่อีหลิงก็เยอะ
แล้วตอนเช้าถ้าได้ถ่ายให้ดูครับเป็นป่าข้าวแบบไหนมันเป็นป่าข้าวเหลือ3
ใช่
ปีเลยนะไม่ได้โกหกนะ 3-4 ปี ไม่3ก็4นี่นะครับมันเป็นภัยแล้งน้ำไม่เข้ามาเลยนะ มันไม่มีคลองด้วยแถวนี้มัน หลังบ้านผมมานี่จะเป็นเกือบถึงเขา มันจะ รอทำฝนอย่างเดียว ปีทำได้ครั้งเดียวครับ แต่ฝนไม่ได้ตกมา 2-3 ปีแล้ว ทิ้งตลอดเลย
มันไม่ตกเยอะไงมันตกแต่มันตกไม่เยอะ
ใช่มันตกปล่อยๆแล้วมันก็หายไป แถวนี้เขาจะหว่านข้าวศูนย์ หว่านข้าวแบบ
อันนี้ยาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอ้าเหมือนยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลย
บนไหน บนนู้นมันหมดแล้ว
เอาเหรอนึกว่ายามไปแค่ครึ่งเดียวอันนี้ยามหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว29บอกมี8 รู
รู้สึกเหมือนยามไปแค่10 กว่าหลังเองอะ
มี8รูประมาณนี้แหละ
จริงเหรอ อ๋อ เออนึกว่ายามไปแค่ครึ่งเดียว เดินแป๊บเดียวเองอะตอนดักนี่โห2-3 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
นกคุมก็เยอะ เราจะไปดูตอนเช้านะครับผม ถ่ายทำเลให้ดูด้วยแต่ตอนเช้าอาจจะได้ ไม่มากเพราะว่า
แต่ก็ไม่แน่เพราะว่า
ใช่
ป่าไฟไหม้หมดไง
อาจจะเข้ามายัดรูเนาะเราไม่แน่ใจนะ
ใช่ แต่ว่าตะกี้ที่เดินมาก็วิ่งนะมีได้ยินวิ่งอยู่ทั้งอีลิงแล้วก็อะไรตัวหนูใหญ่นะมั้ง
แต่รู ใช่ ใช่ หลายตัวนะเราต้องลองดู
แล้วตอนเช้าจะถ่ายให้ดูค่ะ
ใช่ว่ามันเป็นทำเลแบบไหน แล้วด่านก็เก่าๆเลย ด่านไม่ได้ใหม่ ใส่ไปแล้วนะเพราะว่าผมเดินไกลไง ก็เลยต้องใส่เป็นม่วงๆเป็นโล
เดินไกลจริง
<laughs> ไปถึงรถ
เนี่ยเขาเพิ่งเผา
นี่ไง
ป่าเพิ่งไฟไหม้ไปเมื่อคืนนี้เอง
ฝั่งนี้ไหม้เมื่อคืน
มันก็เลยขึ้นไปบน
แล้วก็เมื่อกลางวันก็มีคนขุด
เหรอขุดมากลางวันเลยเหรอนี่ไงรอยรถยังอยู่นะ
ป่า ใช่ไง ในรถ
แล้วไปดู
นี่ผมดักประจำนะ แต่ว่าจะถ่ายให้ดู
ใช่เมื่อ
เดี๋ยวต่อไปจะถ่ายครับ
วันนั้นไปคืนเดียวได้20 ตัว
21
แล้วก็หายไป2 หลังไม่ใช่เหรอบ่วงอะ
ใช่ใช่ประมาณ
แต่นั้นอัดเยอะอยู่
ใช่
แต่เป็นป่าเข้าเรือไง
งั้นเขตสุโขทัยนะ เขตสำโรง คนดักเยอะมากปีนี้เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนก็ไม่รู้จะทำอะไรข้าวก็ไม่ได้กิน ก็เลยต้องหันมาดักหนูอะ
เนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่เนี่ย
โอ้มองไปไม่ดูเลย <laughs> ไม่ดูทาง
ไหม้หมดอะ ตอนเช้าอะไรจะเห็นชัดหน่อย ไปดูตอนเช้าค่ะ
ผมไปดูนะครับ ครับวันนี้ก็ เป็นวันแรกนะครับของปีใหม่นะครับผมขอให้สุขภาพ แข็งแรงกันทุกคนนะครับผม ครับเช้าวันแรกของปีใหม่ครับ
อุ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
มาเยอะเลย
<laughs> ไอ้ตัน
มา มาจากแถวบ้านนะครับไปแล้วครับผม ดูนะครับว่าจะได้กี่ตัว
เอาวิ่งมาด้วยความเร็วสูงเอาแล้ว
ลั่นอยู่สองหลังเนาะ ลั่นอยู่สองหลัง หลังแรก
ตันตันตัน
ตัวแรกของปีใหม่ครับผม เปิดฉากด้วยน้องลิงก่อนครับ มดครับผมโอ้ยอีซับ
ตัน
หมด มัน
โอ้โหดูโอ้โหโดดเป็นจิงโจ้เลย
โอ้โห ได้ครับหนูอีกดึง ครับผม ปีใหม่ปีแรก โอ้คันพังเลยคันรุดเลย เดี๋ยวดูถ่ายหลังหน้าเนี่ย ไม่ติดเดี๋ยวค่อย เยอะ
นี่ดิ่ง
นิ่งเหรอ หมดแล้วกันนะ ดูก่อนแล้วเพื่อเก็บก่อนหน้าก่อน
เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ต้องรีบถ่ายหน่อยนะเพราะว่าหมามันกลัวต้องรีบเก็บ นี่เอาไปนู่นแล้ว เดี๋ยวขอไปเก็บต่อเลยนะคะ จะถ่ายให้ดูค่ะ
ครับผมตอนเช้าก็ หนูหมดตัวครับได้มา2 ตัวเอง นี่หมากัดตะกี้ไส้รั่วเลยหมูจะถ่ายไม่ได้ครับผม หมามันกัดนะ ต้องรีบถ่ายให้สุดให้ไวครับ
เหลืออีหลิงเยอะ
ลิง ตอนเช้าหมดตัวนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืน ผมดักไปแค่8 รูนะ รูนะครับผมจะอัดไว้3-4 หลังนะ เพราะว่าหนูมันจะเข้ามาซุกนะ ก็เลยหมดตัวเลย ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม มันมาแล้วมันใจมากเลยติด ดูไอ้คุกใหญ่เมื่อกี้นี้ไม่ติด ไม่ติดแต่ว่า